สวัสดีค่ะพบกับสาวปูค่ะวันนี้สาวปูพาลงเล่แล้วนะพี่น้องนะ พาห้าห้อยกันแล้วนะพี่น้องนะ มาค่ะมาดูว่าวันนี้ จะได้กี่ตัว น้ำลงไม่นานพี่น้องเออ ลุนลุน ได้ที่พัดก็อย่างดีนะพี่น้องนะ กุดไม้ไหมอ่ะ
Good my.
มันกันนะขนาดฮะ เล่นเนี่ยไปไป อ่า ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ไปเลยไปเลย พบแล้วพบแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นะพี่น้องนะ ตัวใหญ่ๆ
มันคืออะไรอะพี่อะฮะ โอ้ยนะ จะโดด
ไป อืม ได้อีกแล้วนะพี่น้องนะ วันนี้ดูฝีมือลุงบ่าวมั้ง เรา มาหน่อยเห็นแล้วเห็นแล้วไปจ้า ไปเลยไปเลยเห็นแล้วเห็นแล้วห้อยไล่ห้อยไล่เอาไม่ใช่ ห้อยข้าวนะพี่น้องนะ นวดได้ปลากัน กุ้งก็ตักกับช้อน เห็นแล้วเห็นแล้วไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเห็นแล้วเห็นแล้วตัวใหญ่ๆ หอยกระปุกตัวใหญ่ๆ เห็นแล้วไปเลย อืมเห็นแล้วนะพี่น้องนะ นี่นะ นี่นะหอยหวาน หอยข้าวหอยโป่งหอยกระปุกไล่ชื่อ อย่างนั้นนะ อืม นี่ มาไม่เห็น เนี่ยตัวนะ อืมนี่พี่น้องนะ นี่นะ เวลาพี่เคี้ยพี่อะเคี้ยทีเดียวแต่ปลาตีตีไม่อันละมันพ้นเม็ดแล้ว
มันหนีหนีอยู่ชั่วแล้วอ่ะ
หืม เสียงมันไปไปไป เจอแล้วเจอแล้วไปเลย ไปเลยไปเลยเจอแล้วเจอแล้วหอยกระปุก นี่นะ หอยกระปุก อีกตัวอีกตัวลุงเบาได้แล้วลุงเบาได้แล้วนี่นะ ไม่เหรอเสียงดังแก๊กแก๊ก อืม อืมไปเลยตัวย่อยตัวย่อย อืมตัวย่อยพี่น้องเอ้ยตัวย่อย
เฮ้ย ขึ้นเลยแบบนี้ เออ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
เออ
เกือบไม่ได้นะ เกือบไม่ได้พี่น้องเออ ป้าคนแก่อ่ะโอ้ย <laughs> ยิงง่าไม่ใช่ยิงจำนานยิงง่ายิงเพียน น้อยเนี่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 ย เนี่ยเจอเลยอ่ะ อืม นี่ กระปุกกระปุก
เอือก
เด่มดังฟังดีไม่ใช่
เอือกมันเอือกปุ๊บอะ เอือกปุ๊บอะเปลือกพี่
นี่ อู้คนแก่คนแก่ โอ้ยดังกว้างนูเกี้ยกันกว้างนี่
ไม้มันหลัง ไม้หลังเอือก
ไหน นั่นนะรักรุ่น อืม รุ่นเม็ดนี่พี่น้องที่จริงได้ทิปโลแล้วนี่
ทำไมพูดนะทุกคน
<laughs> ทำไมรู้นั่นได้ทิปโลแล้ว
ไอ้เรื่องแล้ว
<laughs> ยิงลากนานก็ยิงหูเพียน ไม่ใช่ยิงจำนาน
ไม้มันเปลี่ยนที่มันนั่นเด้งเลยที่ นี่ละ
มันสุดครึดไม้ ฮันนะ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  ได้เลี้ยวได้เลี้ยวได้เลี้ยว ได้เลี้ยวนะ
อ๋อแล้ว
ไม่
ไม้ก็คือ
นั่นนะ ไม่รู้เปลือกไว้ไรลุนไหมเนาะ เปลือกหนาอึด ปล่อยมันคนเมาลุงบ่าว
ดูแล้วมันดี
นะ
อืมอันนี้เนี่ย
นะ ได้ อะ แทบแล้ว
ดูดิ
เลี้ยงไม่ใช่
โอ้ยิงเลย
นี่อ่ะ
เออ
เฮ้อ กะละปะนามันสูนหมดเลย เที่ยตีปลาตีเออ มันกองดินมาไปปะนามันต้มห้อยเม็ดเด้ อ่านี่ ไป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  เจอแล้วเจอแล้ว นี่อย่างที่แก๊กตรงนี้ไปขุดตรงนู้นเพียน
ที่ไม่ดังบางที บางทีเก๊กเลยก็ไม่ใช้นะ แต่ส่วนมามัน
ที่เปลือ
น้ำก็
เออนั่นน่ะปะ
มามันจะใช้
ผู้เพียนกันเม็ดบอกว่า
โน้ยเดี๋ยวไม่ใช้
แก๊กเหลียวห้าตัวไม่เจอ
บัวไอ้ใครเอาคนมาเนี่ยไม่ดีดับพื้นอยู่
นั่นหลัก
ว่าเออมาดูก่อน
ผมก็ไม่จะรักเป็นงั้น
งั้นเสียงดังเลย ถ้าดังแน่ๆนั่นส่วนมากแน่นอน ได้เดียวเจอแล้วไป นี่นะ ตัวใหญ่ๆ
ดูเรื่องอะไรทีนี้
นี่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ โอ้ตัวใหญ่ดีจังเลย
ใหญ่บางเล็กบาง
ต้นหมาก็ทำอะไรกินกี่
พัดก็ได้ลวกทำน้ำจิ้มก็ได้
ไม่รู้เนี่ย
เอาไปแกงก็ได
บางทีก็ไม่ใช้เลย
้ นั่นน่ะเห็นเลย นี่นะ นี่นะ
ไม่นั่นที่ไม่นั่นที่
คะ
ทำนะ ไม่เป็นไรเราพอได้ ได้ทำ
อ๋อเขาขุดเยื่อรังค่ะ เขาขุดเยื่อรังไปตกปลา
เนี่ย
โอ้ยบลุงเขี้ยตีตีไปเร็วแรงมากแรง มันก็สูนหมดเลย
จะไม่ทัน
จะใช่นั่นนะเสียเวลาจะห้าอยู่ นี่วันนี้คนห้าห้อยเยอะแยะนะพี่น้องนะ ได้เดี๋ยวไปเลย ไปเลยเจอแล้ว นี่นะ นี่นะพี่น้อง น้ำลงแป๊บเดียววันนี้สาวปูได้มาคูดไม่นานนะพี่น้องนะ ได้ที่พัดแล้วพี่น้องเออ เครื่องบินได้เครื่องบินได้เครื่องบินวิว
ใช่
อ๋อเครื่องบินตำด้วย ค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตามติดชีวิตสาวปูด้วยนะคะพี่น้องนะ นี่วันนี้เปลี่ยนเสื้อแล้วพี่น้องเออ ล้านหวาไม่อาบน้ำ <laughs> ใส่แต่เสื้อตัวเดิมนะพี่น้องนะ นี่นะพี่น้องวันนี้สาวปูไปหาหอยขาว หอยกระปุกกันนะพี่น้องนะ แล้วก็ รอว่างน้ำที่ลงพี่น้องเออ หาหอยเสียบมาได้นิดนึงนะพี่น้องนะ อยากกินนี่ของของชอบสาวปูเลยนะพี่น้องเออของโปรดเลยกินกับแกงส้มพี่น้องเออร้อยแต่ว่า สาวปูไม่ดองน้ำปลานะพี่น้องเออสาวปูไม่ชอบกินดองน้ำปลานะพี่น้องนะ สาวปูจะดองเกลือนะพี่น้องนะ มาค่ะ จะทำให้ดูนะพี่น้องนะ นี่นะหอยเสียบ เห็นกันไหมพี่น้อง นี่หอยเสียบ ดองเกลือพี่น้องเออเอาเอาไว้กินกับ แกงส้มนะพี่น้องเออร้อย สุดยอดพี่น้องเออใส่เกลือก่อน ใส่ให้ตึงตึงเกลือฮิตเลยพี่น้องเออ ถ้าใส่ไม่ตึงเกลือเดี๋ยวหอยมันจะเสียนะพี่น้องนะ ไม่ต้องกลัวเค็ม สองวันก็กินได้คลุกคลุกก่อนพี่น้อง สาวปูไม่รู้นะพี่น้องนะว่าที่ห้าตรงที่สาวปูไปห้าห้อยห้อยข้าวกันพี่น้องว่ามันจะมีห้อยเสียบอยู่ด้วยนะพี่น้องนะพอดีวันนี้ว่างรอน้ำน้ำลงพี่น้องเออ ลุงบ่าวชวนห้าห้อยเสียบลุงบ่าวว่าเห็นเขาหนังห้ากันนะพี่น้องนะ มันก็ไม่มากเท่าใดพี่น้องเออแต่ก็พอได้ไว้กิน ถ้าใส่เกลือหน่อยๆไม่ได้นะพี่น้องนะ มันจะเสียนะพี่น้องนะ สาวปูไม่ชอบดองน้ำปลาสาวปูว่ามันกินน้ำปลามันขาวข้าวสาวปูไม่ชอบพี่น้องเออ ถ้าละน้องนี่มากพี่น้องเออ ร้อนแป๊บเดียว ใส่อีกเลย ต้องใส่ตึ้งตึ้งเกลือพี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้องเออดองในปุกไว้กิน นิดเดียวถามนี้นะพี่น้องนะ พอได้กินแล้ว ปิดไว้ช่องวันก็มา เปิดดูพี่น้องเออ ช่องวันข้ามวันก็กินได้นะลุงบ้านนะ นี่พอช่องข้ามวันก็แกงส้มแล้วพี่น้องเออ กินกับหอยเสียบ ง่ายๆนะพี่น้องนะ ใส่เกลืออย่างเดียวถ้าเคยชอบดองน้ำปลาก็ใส่น้ำปลานะพี่น้องนะ ค่ะถ้าปูก็ก็จบคลิปเท่านี้นะพี่น้องนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตามติดชีวิตสาวปูด้วยนะพี่น้องนะสวัสดีค่ะ